ขออนุญาตชวนคุยเรื่องรายงานการศึกษาแนวทางพรบนิรโทษกรรมกันหน่อย
ครับ
นะคือกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจว่าในสภาเนี่ยโหวตคว่ำเรื่องผลการศึกษาข้อสังเกตของการตราพรบนิรโทษกรรมนะฮะแม้ว่าจะไม่ได้มีผลทางกฎหมายโดยตรงก็ตามแต่
อืม ครับ อืม
คนก็บอกว่าผลการศึกษาเนี่ยเขายังไม่ได้ฟันธงเลยนะว่าจะรวมหรือไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองแต่ท่าทีของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยดูทรงแล้วโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
จะไม่เอานั่นหมายความว่าพรบนิรโทษกรรมเนี่ยถ้าสมมติเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็จะไม่รวมคดีหนึ่งหนึ่งสองตรงนี้ทางคุณวิโรจน์มองยังไง
อ่ะเอามองการเมืองหรือมองสาระก่อนดี
เอาการเมืองก่อน
เอาการเมืองก่อน
อืม
ก็ต้องยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยถูกพรรคภูมิใจไทยขี่
อืม
ถูกไหมเพราะหนึ่งอย่างนี้ภูมิใจไทยเนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองเขาไม่แตะซึ่งเราก็เคารพเขาถูกไหม
ครับ อืม
แต่ส่วนประชาชนจะจะเห็นตรงเห็นต่างเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็เป็นเป็นสิทธิ์ของประชาชนแต่ละท่านแต่ว่าเขาชัดเจนแล้วก็ส่งสัญญาณถึงพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลชัดเจนว่าเขาไม่เอาแน่ๆและ
ครับ อืม
ภูมิใจไทยไม่ใช่มีแค่รายงานนี่ผมยืนยันนะไม่ใช่ร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมนะครับแต่นี่คือรายงานการศึกษานะแค่รายงานเองนะ
ครับ อืม ก็ไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้มีผลผูกพันกับรัฐบาลเลยรัฐบาลจะรับรายงานมาแล้วโยนทิ้งก็ได้จะไว้ในหิ้งก็ได้จะเชื่อบางส่วนก็หรือไม่เชื่อเลยก็ได้ถูกไหม
ใช่ใช่ อืมอืม
นี่ขนาดแค่รายงานนะเขายังไม่เอา
อืม
และภูมิใจไทยไม่ใช่มีแค่รายงานนิรโทษกรรมอย่างเดียวนะครับก็มีอีกหลายวาระเนาะอย่างเช่นเรื่องของ
พรบประชามติ
พรบ
อ่า
Entertainment Complex อะกาสิโนกัญชาล่ะ
อ่าใช่ใช่ อ่าอ่า
นะที่ที่ยังงัดกับเพื่อไทยกันอยู่เนาะ
ครับครับ
แล้วก็ล่าสุดคือตัวพรบระบบรางเห็นไหม
อ่า
ภูมิใจไทยร่ำร่ำว่าจะเอาร่างของ กฤษฎีกาคือร่างของรัฐบาลเป็นร่างหลัก
อืม ครับ
ส่วนเพื่อไทยเนี่ยจะเอาร่างของคุณมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเป็นร่างหลัก
อืม ครับ
ส่วนก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในลำดับถัดมาเนี่ยคือพรรคประชาชนนี่แหละก
อืม
็ยืนยันว่าจะเอาร่างของคุณสุรเชษฐ์ประวินวงศ์วุฒิ
ครับ
วันนั้นที่ไม่โหวตและปิดประชุมก่อนเพราะว่านับจำนวนเสียงแล้ว ถ้าโหวตกันเนี่ย
อืม
นะเพื่อไทยก็โหวตให้กับคุณมณพร
อ่า
ประชาชนก็โหวตให้กับคุณสุรเชษฐ์
คุณสุรเชษฐ์อ่า ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยโหวตให้กับกฤษฎีกา
เออ
พรรคประชาชนชนะนะ ก็เลยชิงปิดประ
เออเออเออ
ชิงปิดประชุมมันมีเรื่องแบบนี้หรือพรบประชามติ
อื ม อ่า double majority
ใช่ไหม double majority ถูกป่ะ
ครับ
ที่จะต้องโห double majority นี่คือว่า คนที่ออกมาใช้สิทธิ์ต้องมากกว่ากึ่งหนึ่ง
ครับ
ของผู้ที่มีสิทธิ์นะ
อืม
และครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของคนที่ออกมากา
อืม
จะต้องเลือกในทางนั้นมากกว่าครึ่งอีก
ใช่ครับ
นะซึ่งปรากฏว่าสว
ไม่เอา
ไม่เอา
อืม
ซึ่งสวก็ร่ำร่ำว่าเป็นสวของสายสีน้ำเงินซะด้วย
ครับ
คนที่จะไปเจรจาต้าอวยไปเกี้ยไปเสียได้ นะเขาก็ คาดการณ์กันว่า
อืม
แน่อาจจะเป็นภูมิใจไทย
อืม
พรรคเพื่อไทยจะวานภูมิใจไทยหรือเปล่า
อืม
ในการที่จะไปคุยนะฮะ กับสวสายสีน้ำเงินตามที่หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตส่วนจริงเท็จเป็นประการใดก็ว่ากันไป
ครับ อืม ๆ ๆ
นะแต่สวสายสีน้ำเงินก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์และคนพูดถึงอยู่บ่อยๆครั้งอยู่แล้วถูกไหมแต่อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่มันก็ไม่ใช่มีเรื่องที่งัดกันเรื่องเรื่องนี้ เรื่องเดียวนะไม่ใช่เรื่องแค่ไอ้รายงานเนี่ย
งั้น งั้น งั้นแปลว่าถ้า ถ้า ถ้ามองทางการเมืองก่อนนะครับ แปลว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยกลายเป็นภูมิใจไทยที่ได้เปรียบเพื่อไทยไปเสียทุกเรื่องเลยนะครับถ้าอย่างนั้น
ก็เรียกว่าขี่อ่ะ
อืม
เพราะภูมิ ภูมิใจไทยเขามีท่าทีเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไหมล่ะ เขาชัดเจนเลยนะแต่คุณดูเพื่อไทยในเคสของเรื่องนี้สิ
อืม ครับ
เรื่องของศึกษารายงานนิรโทษกรรมเนาะ
อืม ๆๆ ครับ
คุณดูดิ คุณขัตติยา เป็นคนเสนอยติ
อืม แต่งดออกเสียง
แต่งดออกเสียง
อืม
คนที่โหวตลับเนี่ย
อืม
รายงานเนี่ยมีแค่สิบเอ็ดคนเอง
ใช่ครับ ของเพื่อไทยนะ อืม
แปลกไหมแล้วประธานของคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้คือใคร
อืม
รองหัวหน้าพรรคระดับรองหัวหน้าพรรคคืออาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิล
ครับ
ถูกไหมฮะ
อืม
และอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลเป็นแค่รองหัวหน้าพรรคหรือเปล่าก็ไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีด้วยประจำสำนักนายกรัฐมนตรีประจำสำนักนายกฝ่ายกฎหมายเสียด้วย
อืม ครับ ใช่ครับ อืม
คำถาม คุณจะให้อาจารย์ชูศักดิ์เอาหน้าไปไว้ไหน
อืม
มันมีด้วยฮะขนาดพวกเดียวกันยังไม่รับรายงานของพวกเดียวกันนะ และพวกเดียวกันที่ว่านี่คือระดับรองหัวหน้าพรรคน่ะ
อืม
ตกลงแล้ว รองหัวหน้าพรรคนี่คือแค่ ตุ๊กตาใส่ชุดเหรอ
อืม
หรือตกลงแล้วคนที่สามารถที่จะคอมแมนด์พรรคได้จริงๆนี่ อย่างที่เขาว่าป่ะชั้นสิบสี่ป่ะ
อืม
นะฮะ
อือ
นะ เนี่ยผมว่าเรากำลังจะที่ผมจะผมเดี๋ยวแถวเดี๋ยวหาว่าผมไม่
ๆ ๆ ๆ ๆ
ไม่เคยแซวเลยเดี๋ยวจะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแซวผมไปแซวหลายครั้งเลยนะว่าเดี๋ยวจะมีศึกวัดเส้าหลินด้วยวัดเส้าหลินก็จะมาทวงคืนคัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นเนี่ย
อาๆ
อ้าวเขาตำตำราเขาหายไปนานนะจากหอไตรเขาเนี่ย อ้าวอ้าวคุณไม่คุณไม่ตั้งข้อสังเกตเหรออยู่ดีเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยภายในเวลาไม่กี่เดือนไม่กี่วันเส้นเอ็นผสานกันหมดเนี่ยมันต้อง
เออๆ
นอกจากเร่งหู
ๆ ๆ
นอกจากเร่งหูชงเนี่ยผมว่าก็มาคุณทักษิณนี่แหละ เร่งหูชงเขาได้คัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็นนะ
<laughs> เออ ๆ ๆๆอา
เอาอะแต่ว่ายังไงมันเห็นชัดเจนเลยว่าภูมิใจไทยขี่พรรคเพื่อไทยถูกไหม
ๆ อืมๆ ครับ
แล้วสิบเอ็ดคนน่ะคุณจะอธิบายยังไงอ่ะ แล้วอย่างนี้นะนี่คือในเชิงการเมืองนะ
อา ๆ ใช่ ๆ ๆ ๆ
ในเชิงเนื้อหาสาระ
อา
ผมตั้งคำถามเลย ว่าพรบนิรโทษกรรมสมมติการศึกษารายงานฉบับนี้มันจะนำไปสู่การพิจารณาเรื่องการออกกฎหมายหรือการตรากฎหมายนิรโทษกรรมถูกไหม
ครับ
คุณอ๊อฟกฎหมายนิรโทษกรรม วัตถุประสงค์สำคัญที่สุดนะ
อืม
ของมันคืออะไร
อืม
คือ สร้างความปรองดองให้กับคนในชาติ
อืม อืม
โดยที่ไม่ต้องมีใครถูกเล่นงานด้วยคดีการเมือง
ใช่ครับ
จากการเห็นต่างกัน
อืม
เพราะว่าอะไร เพราะคำว่าชาติคืออะไรฮะชาติคือการรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกันของหมู่ประชาชน
ครับ
ถ้าประชาชนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันเมื่อไหร่
อืม
ความเป็นชาติมันจะสั่นคลอนครับและการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนี้มาจากการเห็นต่างทางการเมืองเสียด้วยแล้วก็เกิดนิติสงครามไปเล่นงานกลุ่มนั้นไปเล่นงานกลุ่มนี้
อืม ๆ
ดังนั้นนิรโทษกรรมกฎหมายนิรโทษกรรมนี่คือเพื่อสร้างความเป็นชาติให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง
ครับ
เห็นตรงเห็นต่างอยู่ร่วมกันได้
อืม
พาประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้ นี่คือเป้าประสงค์สำคัญของกฎหมายนิรโทษกรรม
อืม
คำถามคือ หนึ่งหนึ่งสองคือคดีการเมืองใช่หรือไม่
ครับ อืม
ก็ต้องมาดูว่านิยามของคดีการเมืองคืออะไร อ่ะผมเอาตัวอย่างคดีที่ไม่ใช่คดีการเมืองก่อนเช่นคดีลักทรัพย์
ครับ อืม
ซึ่งเป็นคดีอาญาถูกไหมฆ่าคนตายทำร้ายร่างกาย
อืม
ต่อให้รัฐบาลเปลี่ยนไปเป็นรัฐบาลไหนอย่างไรนะรัฐบาลจะมีคำแถลงนโยบายอย่างไรฆ่าคนตายคือฆ่าคนตาย ลักทรัพย์ก็ถูกดำเนินคดีตามกระบวนการตามปวิอาญาเหมือนเดิมถูกไหม
อืม ครับ
แต่หนึ่งหนึ่งสองเป็นคดีการเมืองเพราะอะไรฮะเพราะในห้วงเวลาทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม
นโยบายและท่าทีทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปของรัฐบาลการดำเนินคดีในประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเปลี่ยนแปลงรูปแบบเปลี่ยนแปลงมาตรฐานออกไป
ครับ อืม
ตั้งแต่ในหลวงล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับก่อนสวรรคตสวรรคตนะครับแล้วจนพระองค์ท่านสวรรคตนะครับจนกระทั่งจำได้ไหมครับที่พลเอกประยุทธ์เคยบอกว่าจะไม่ใช้หนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
แต่ใช้พรบคอมแทนจำได้ไหมครับ
อืม
จนต่อมาพลเอกพลพลเอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าจะใช้ทุกกฎหมายที่มีละแล้วก็ใช้หนึ่งหนึ่งสองรัวๆเลย
อืม
เห็นไหมถ้าเป็นการดำเนินคดีอาญาบ้านเมืองอ่ะ มันจะต้องไม่เปลี่ยนแปลงไปตามตามห้วงเวลาทางการเมืองถูกไหม
อืม ครับ
ดังนั้นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเข้าข่ายการเป็นคดีการเมืองแน่นอน
อืม
คราวนี้ปรากฏว่าคุณออกกฎหมายนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองไอ้กฎหมายนิรโทษกรรมให้กับคดีการเมืองทั้งหมดเลย ยกเว้นประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
อย่าลืมนะครับเป้าหมายของนิรโทษกรรมคืออะไรต้องการสร้างความเป็นชาติให้ปึกแผ่นเห็นตรงเห็นต่างไม่ต้องถูกดำเนินคดีทางการเมืองเพียงเพราะคิดไม่เหมือนกันประเทศชาติ
ครับ
ไปข้างหน้าได้ด้วยความคิดที่แตกต่างหลากหลายแต่ปรากฏว่า คุณนิรโทษกรรมทุกคดีการเมืองเลยยกเว้นหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นกฎหมายที่เกี่ยวพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
คุณออฟเคยเรียนวิชาสังคมไหม
ครับ
เราถูกปลูกฝังถูกสอนมาโดยตลอดเวลาว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ
ครับ
ผมท่องได้ทุกคนท่องได้แต่ถ้าเกิดคุณนิรโทษกรรมทุกคดีการเมืองยกเว้นมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
อืม
คุณไม่กังวลเหรอ ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยกำลังจะถูกเอาไปวางท่ามกลางความขัดแย้งของคนในชาติ
อืม
และกลายเป็นเรื่องเดียว ที่ขัดแย้งอย่างไม่ยอมหักยอมงอ
ครับ
จากศูนย์รวม
อืม
จิตใจของคนในชาติ กลายเป็นว่า ด้วยความขี้ขลาดตาขาวของรัฐบาลกลายเป็นวางสถาบันพระมหากษัตริย์เอาไว้ท่ามกลางความขัดแย้งของคนในชาติซะอย่างนั้นน่ะ
อืม
แล้วมันเป็นผลดีต่อการสานความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนได้อย่างไรล่ะ
ครับอืม
แปลว่าคุณจะอธิบายยังไงอ่ะคุณนิรโทษกรรมทุกคดีการเมืองยกเว้นคดีที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งหนึ่งสอง
เอาอย่างนี้ได้ไหมฮะคือผมผมไปฟังเหตุผลจาก
อืม
จากพรรคร่วมรัฐบาลแล้วกันนะฮะเขาก็จะบอกว่าเอ่อบางคนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะบอกว่าเป็นคดีการเมืองทั้งหมดก็อาจจะไม่ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยก็คือไปละเมิดสถาบันโดยตรง
อืม อืม
แล้วก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับทางการเมืองเลยอย่างนี้นะฮะบางท่านในฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะอธิบายว่า
ครับ
ถ้าคุณรวมหนึ่งหนึ่งสองนิรโทษกรรมไปด้วยเนี่ยประเทศชาติจะแตกแยกกว่าเดิมอีกบางท่านเขาว่าแบบนี้
ก็นี่ไงครับก็คุณดูแสดงว่าคนเหล่านี้ไม่อ่านรายงานไง
อืม อืม
ในรายงานเนี่ยศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าไงฮะสำหรับคดีการเมืองที่เกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ครับ
เนี่ยก็ที่ว่าจะแบบมีเงื่อนไขถูกมา
อ่าใช่ฮะ อืม
คืออย่างนี้พอมีเงื่อนไขมันพูดเชิงลบแหละแต่เราพูดในเชิงบวกคือเราจะพิจารณาเป็นรายกรณีไปอย่างละเอียดถูกไหม
อืม ครับ
ใช่ไหม
อืม
บางคนแต่งชุดไทยบ้าง
อืม
บางคนถูกกล่าวหาอย่างไม่สมเหตุสมผลบ้าง
อืม
บางครั้งมันไม่เข้าองค์ประกอบของการดำเนินคดี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองจริงๆนะ
ครับ
อ่ะหลายคนก็ตั้งคำถามแล้วนะ
อืม
บางคนก็ตั้งคำถามถึงหนังสือของอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์เหมือนกันถูกไหม
อืมอืม
ที่เปิดถึงเปิดถึงเรื่ององค์ประกอบในการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหลายคดีไม่เข้าองค์ประกอบนะ
ครับ อืมอืม
ถูกไหมใช่ไหมเพราะว่า
อืม
มาตราหนึ่งร้อยสิบสองต้องอะไรบ้างฮะ
ครับ
องค์พระมหากษัตริย์ถูกไหมฮะใช่ไหมมกุฎราชกุมารถูกไหม
ครับ อืม
ใช่ไหมผู้แทนพระองค์ถูกไหมและสมเด็จพระราชินีถูกไหมครับใช่ไหมก็จะมีองค์ประกอบถูกไหม
ครับ อืม
ใช่ไหม งั้นต้องตีแล้วพอกฎหมายอาญาต้องตีความอย่าง ตามลายลักษณ์อักษรด้วยถูกไหม
อืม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 
นะหลายครั้งอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์เองเนี่ยก็ยังถูกลูกศิษย์เอาหนังสือเนี่ยมันชี้เลยและอยากจะถามอาจารย์สมคิดด้วยซ้ำไปในฐานะที่เป็นคนเขียนหนังสือเนาะ
ครับ อืม
ว่าการดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย
ครับ
มันมันยังเป็นไปตามที่อาจารย์สมคิดเคยสอนในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่หรือเปล่าถูกไหม
อืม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 คือคือคืออย่างนี้ฮะมันมีอีกประเด็นหนึ่งที่
ใช่ไหม ใช่ไหม อืม
ที่คนเขาก็อดเชื่อมโยงกับพรรคประชาชนหรือก้าวไกลเดิมไม่ได้ก็คือว่าเอ๊ะการที่ก้าวไกลหรือพรรคประชาชนพยายามจะให้รวมนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็เพราะว่าสสบางคนของพรรคเนี่ยมีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองติดตัวแล้วก็มีกรณีเข้าชื่อขอแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองของสี่สิบสี่สสที่มีชื่อคุณวิโรจน์ด้วยก็เลยพยายามจะรวมหนึ่งหนึ่งสองไปด้วยอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็เราเราเราถึงบอกไงว่าให้แยกเป็นพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปไง
อืม อ่าอ่า
ใช่ไหมจะตัดผมออกก็ได้
อืมอืม
ถ้าถ้าสมมติว่าผมผมสี่สี่สสเป็นเงื่อนไขนะ
อ่าอ่า
ตัดผมออกดิ
อืม
ถูกไหมตัดออกดิ
ครับ
ถูกไหมแล้วสสที่บอกว่าโดนดำเนินคดีก็เราบอกไงพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปในรายละเอียดไง
อืมอืมแต่แต่อันนี้คือพิจารณาเป็นกรณีไปเพราะว่า
ถูกไหม ถูกไหม เรามีเงื่อนไขไง
ผล แบบมีเงื่อนไขจากผลการศึกษาเขายังไม่เอาเลยนะถูกไหม
ใช่ไหม ถูกป่ะ
เออ
คือแสดงว่าอะไรอ่ะคือ คือเรายอมรับกันตรงนี้หรือเปล่าว่า
ครับ
มีประชาชนที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย
อืม
ยังไม่เข้าองค์ประกอบจริงๆอ่ะคุณอ๊อฟเชื่อไหมว่ามี
อืม
ถูกไหมมีแล้วบางครั้งเนี่ยคดีก็ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาแล้วก็มีการยกฟ้องอยู่ในหลายกรณีเช่นเดียวกันแต่มันมีภาระในการต่อสู้คดีไง
ครับ อืม ครับ อืม
ถูกไหม
ครับ
ทำไมเราถึงไม่มีคณะกรรมการชุดหนึ่งที่ประชาชนยอมรับล่ะ
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมที่ผมพูดอย่างพูดอย่างของอาจารย์กรณีอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ก็เชิญท่านมาเป็นคณะกรรมการก็ได้
ครับ
เพราะท่านก็เขียนหนังสือเรื่องนี้อยู่ถูกไหม
อืมอืม
ถูกไหม ก็ให้ท่านมาพิจารณาเลยว่าองค์ประกอบมันเข้าไหมหรือไม่เข้าอย่างไรถูกไหม
ครับ
ถูกไหม
อืมอืม
แล้วผมว่าเรื่องนี้นะถ้าพูดกันตรงๆนะให้ย้อนกลับไปฟังพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าเถอะใช่ไหม
ครับ
ผมว่าเปิดกันหลายคลิปเปิดกันหลายครั้งแล้วนะ
อืม
ในหลวงพระองค์ท่านตอนนั้นก็ก็ตรัสอย่างชัดเจนนะฮะว่า
อืม
ดำเนินคดีหนึ่งร้อยสิบสองคนที่เดือดร้อนก็คือพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ทำไมเราไม่เคยน้อมใส่เกล้ากันบ้างล่ะอ่ะ
อืม
คุณอนันต์ปันยารชุนไม่ต้องพูดถึงนะครับใครไปกล่าวหาว่าคุณอนันต์คุณอนันต์ปันยารชุนเนี่ยซึ่งเป็นคนที่รับใช้ใกล้ชิดไม่จงรักภักดีเนี่ยต้องถามตัวเองแล้วว่าตัวเองจงรักภักดีได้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 เศษเสี้ยวของคุณอนันต์หรือเปล่า
ครับ อืม
คุณอนันต์ก็ไม่เคยให้ความเห็นในเชิงสนับสนุนในการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ
ครับ อืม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 
นะครับ ถูกไหม
อืมงั้นงั้นงั้นท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ถูกไหม ดังนั้น to be fair ยุติธรรมที่สุดทำไมเราไม่เอาองค์ประกอบแห่งคดีพฤติการพฤติกรรมต่างๆของเอ่อผู้ต้องหาหรือจำเลยต่างๆอ่ะ
อืม ครับ
ถูกไหม
อืม
ถูกไหมมาเราเรามาวิเคราะห์เรามาพิจารณา
ครับ
อย่างละเอียดถี่ถ้วนอย่างประณีตและคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อองค์พระมหากษัตริย์ล่ะใช่ไหมประกอบกับการพิจารณานิรโทษกรรมล่ะ
อืมอืม
ทำไมมันดูผมว่ามันซื่อๆตรงไปตรงมาผมพูดจริงอ่ะจับผู้ต้องหาคดีตากใบยังง่ายซะกว่าเลยใช่ไหม
ครับ ไม่แต่ตอนนี้พอมันพอมันออกมารูปเนี้ยปลายทางมันจะเป็นยังไงมันมันนึกนึกออกไหมฮะตอนนี้คนคนก็จะสับสนแล้วว่าคือปลายทางก็ก็ก็ไม่รวมหรือยังไง
ผมก็ต้องทำงานทางความคิดไง
อืม
นี่ไงผมพยายามทำงานทางความคิดผมคุยกับคุณอ๊อฟผมก็ทำงานทางความคิดไง
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ว่าเฮ้ยคุณผมถามจริงๆเถอะนะคุณนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองทั้งหมดยกเว้นหนึ่งหนึ่งสองที่เกี่ยวพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ อืม
ย้อนกลับไปดูพระราชดำรัส
ครับ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ได้
อืมอืม
เปิดดูก็ได้หาตาม TikTok ก็ได้
ครับ
นะก็มีอยู่แล้ว
อืม
ว่าการใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองคนที่เดือดร้อนคือองค์พระมหากษัตริย์เอง
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
ตอนนั้นตรัสตรัสให้ใครฟังฮะ พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีณขณะนั้นด้วย
ครับ
ไม่รู้ว่าคุณทักษิณจะน้อมใส่เกล้าใส่กระหม่อมหรือเปล่าหรือลืมไปแล้ว
อื
เพราะฟัง
ม
ฟังเองด้วยนะ
ครับ
คุณทักษิณอยู่ในนั้นแล้ววันนั้นมีคลิปคุณทักษิณยกมือพนมด้วยนะ
โอ้ใช่ใช่ อืมอืม
ยกมือพนมอย่างเดียวหรือเปล่า
อืม
ฟัง ฟังแล้วเข้าใจหรือเปล่า พระราชดำรัสองค์นั้นนะครับ
อืม เอา
ถูกไหม
ครับ เอออ่ะช่วงท้ายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามนิดนึงคือคือจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังเหลือเวลาอีกอีกพอสมควร
ครับ
กว่าที่จะมีการเลือกตั้งใหม่นะฮะยกเว้นว่าจะมีการยุบสภาซึ่งซึ่งก็คงจะเป็นไปได้ยากในช่วงนี้นะฮะ
ครับ
แต่ประเด็นคือคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยโยนไว้ตั้งแต่คุยกับคุณสรยุทธ์
ครับ
เขาตั้งคำถามมาถึงพรรคประชาชนเลยบอกว่ากล้าตอบไหมล่ะว่าการเลือกตั้งสมัยหน้าเนี่ยจะจับมือกับใครไม่จับมือกับใครตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นว่า เออคนก็นึกย้อนกลับไปนะว่าสมัยก้าวไกลเนี่ยมีลุงไม่มีเรา แต่พอสมัยหน้าปุ๊บเนี่ย อ้าวคุณวิโรจน์บอกแล้วว่าลุงเนี่ยตัวบุคคลเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดถึงตรงนั้นแต่ยังมีเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่เนี่ยทีนี้มันจะพูดแบบเดิมเนี่ยมันจะได้ไหม
ผมอยากบอกพี่เต้นนะ
อืม
พี่เต้น ผมว่าผมว่าพี่เต้นหมดความชอบธรรมที่จะพูดแล้ว
อืม
นะฮะ พี่เต้น หรือทุกๆคนคิดว่าระบบนิเวศทางการเมืองณวันนี้กับตอนเลือกตั้งใหม่จะเปลี่ยนไปอีกไหม
อืม
มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยน
ครับ
ณเวลานั้นผมคิดว่าพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในลำดับต่อมาเนี่ย
อืม ครับ
จะกล้าประกาศจุดยืน และจุดยืนณวันนั้นจะเป็นจุดยืนที่ซื่อตรงและไม่ตบัดสัตย์ ไม่ต้องมาถามว่าผมจะตอบวันนี้อย่างไง
ครับ
ระบบนิเวศทางการเมืองณวันนั้น
อืม
พรรคประชาชนจะตอบและรักษาคำมั่นนั้นด้วย
อืม
ไม่ใช่ตอบและตบัดสัตย์ ผมไม่ใช่พรรคเพื่อไทย ที่จะตอบยังไงก็ได้แล้วตบัดสัตย์วันไหนก็ได้ ถูกไหม
<laughs>
ถูกไหม จะมาจะจะมาจะจะจะเอาจะจะมาเอาคำตอบในวันนี้เพื่ออะไรอ่ะ
อืม
ในเมื่อระบบนิเวศทางการเมืองยังคงเปลี่ยนไปถูกปะ
อันนี้อันนี้ผมสมมุติ
แต่ถ้าณวันนั้นแต่ถ้าณวันนั้นคำมั่นสัจจวาจาที่ออกจากปากของใคร
อ่าอ่าอ่า อ่า
ของพรรคประชาชนที่ผ่านการตกลงของกรรมการบริหารพรรค
ครับ
ที่ประชุมสส
อืม
ที่ประชุมสมาชิก มันจะเป็นคำมั่นของพวกเราที่เราจะรักษาสัจจะของเราไม่ตบัดสัตย์แน่นอน
อันนี้อันนี้ผมผมลองสวมหมวกเป็นเป็นพรรคเพื่อไทยเนาะ
อืม
ถ้าเขาพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าอ้าวก็ที่เขาไปจับมือกับขั้วอำนาจเดิมเนี่ยเพราะระบบนิเวศตอนนั้นเปลี่ยนไปเหมือนกันอ้าวได้ไหมถ้าเขาตอบอย่างนี้อันนี้สมมุตินะสมมุติ
แล้วคุณ แล้วคุณให้ทำแล้วคุณให้คำมั่นทำแมวอะไร
อืม
ผมตั้งคำถามคุณให้คำมั่นทำแมวอะไร
อืม
ผมถูกบีบในการดีเบตทุกครั้ง ว่า จะ ร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทย
อา
ผมเคยตอบไหมว่าไม่ร่วม เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าในการเมืองในระบบรัฐสภา
อืม อืม
มันมีความจำเป็นที่ต้องเอานโยบายมาแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมครับ
อื มๆๆๆๆ
แล้วมันจะต้องบางครั้งถ้าเกิดเราไม่ได้ชัยชนะอย่างเด็ดขาดนะ
อืม
ถูกไหมเราก็ต้องเลือกพรรคที่คิดว่าเราทำงานร่วมกันได้ที่สุดแต่ในณวันนั้นรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐคำตอบคือ
อือๆๆๆ ไม่ได้
no
อืมๆ
คือชัดเจนว่าไม่ถูกไหมแล้วเราก็ไม่จริงๆในการร่วมรัฐบาลนะ
อืมๆ ครับ
หลายคนก็มาแซวตอนนี้ไงก็มาเป็นฝ่ายค้านร่วมกัน <laughs> ฝ่ายค้านนี่มันไม่ได้มันมันไม่ต้องร่วมรัฐบาลนะครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
เออๆมันเป็นเอง
มันเป็นเองถูกไหม
<laughs> ครับ
แล้วทำไงอ่ะ
เออๆๆ
เออให้ทำไงอ่ะมันก็ต้องจับมือร่วมกันทำงานตาม
ครับ
อ่าตามตามที่กลไกของรัฐธรรมนูญเขากำหนดไว้ถูกไหม แต่
อืมๆ
ผมบอกทางคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเลยนะครับว่าณวันนั้นผมเชื่อว่าพรรคประชาชนจะให้คำมั่นออกมา
ครับ
ในระบบนิเวศทางการเมืองที่ชัดเจนแล้ว
อืม
และเราจะรักษาคำมั่นนั้นไม่ตบัดสัตย์
ครับครับอืมแต่แต่บางท่านเขาตั้งข้อสังเกตอย่างงี้นะเขาบอกว่าเอ่อโอเคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนเนี่ยอาจจะพูดชัดเจนว่าไม่เอาพรรคสองลุงอะพูดง่ายๆใช่ไหมรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐแต่อย่างภูมิใจไทยเนี่ยเหมือนเขาพูดชัดว่าเขาไม่ร่วมกับก้าวไกลถ้ามีหนึ่งหนึ่งสองอย่างเงี้ยอืม
ครับ เขาก็มีสิทธิ์ผมว่าทุกทุกพรรคเขาก็มีสิทธิ์ที่จะประกาศจุดยืนทางการเมืองถูกไหม
ครับ
อ้าว
แบบแบบแบบนี้หมายถึงว่าในอนาคตเนี่ยสมมติสมมตินะฮะ
อ่ะผมตั้งคำถามว่า
เออ
ภูมิใจไทย เรายังควร respect เขามากกว่าไหม
อืม
อย่างน้อยเขาก็ชัดเจนถูกไหม
หมายหมายหมายถึงถ้าเทียบกับเพื่อไทยเหรอฮะ
อ่า
อ๋อ
เขาก็ชัดเจนถูกไหมคือความชัดเจนเนี่ยมันทำให้เราโอเคเราจะเลือกหรือเราไม่เลือกเลย
อ่ะคือชัดไปเลย
ชัดไปเลย
จะซ้ายหรือจะขวาเอา
ถูกไหม
บอกมา
อ่ะ
อืมอืม
เอาแต่ว่าอย่างนี้คืออะไรคือคือแบบเอาคุณคุณมาตบัดสัตว์อ่ะคืออย่างนี้คุณณัฐวุฒิเข้าใจเขาว่าตบัดสัตว์ป่ะ
อืม
หรือว่ามันคุ้นชินกับ ไอ้คำนั้นไปแล้วอ่ะ คือคุณลั่นวาจาคุณต้องทำตามนั้นให้ได้
ครับ
ตราบใดก็ตามที่คุณ ยังรอการตัดสินใจอยู่คุณอย่าลั่นวาจาดิคุณอย่าสัญญาสิ
อืม
ถูกไหม
อืมอืมอืม
เออ
ถ้าถ้าถ้าเขาบอกตอนนั้นจะไม่พูดก็ไม่ได้เพราะว่าสื่อกดดันอ่ะสมมติอันนี้ผมสมมุตินะหรือหันไปมองก้าวไกลโอ้โหก้าวไกล
ให้คุณโทษแต่คนอื่นอ่ะ
อันนี้ผมสมมุตินะเขาไม่ได้พูดนะ
อ้าว อ้าวถ้าแต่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 ถ้าเขาคิดอย่างนั้นนะคุณโทษแต่คนอื่นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ๋อ
คุณโทษแต่เฮ้ยอย่างนี้คุณคิดอ่ะคุณออฟผมถามจริง ทำงาน คุณเต้นทำงานการเมืองกี่ปี
ครับ
พรรคเพื่อไทยอยู่ในสนามการเมืองมากี่ปี
อืม
คุณคาดเดาไม่ได้หรอกว่าคุณจะถูกถามคำถามเนี้ยในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองที่มีโอกาสที่จะชนะเลือกตั้ง
อืม อืมมันโดนถามอยู่แล้ว
ตอนนั้นเอาง่ายๆนะครับก้าวไกลในวันนั้นเนี่ยเรายังไม่คิดว่าเราจะชนะแต่เรายังเตรียมคำตอบนี้ไว้เลยเพราะเรารู้ว่าเรามีสิทธิ์ที่จะ
ครับ อืม
ถูกเชิญให้ร่วมรัฐบาลแล้วกันตอนนั้นนะ
ครับอืมอืม
นะตอนนั้นผมจริงๆเรา humble เราเราเราถ่อมตัวพอสมควรนะ
อืม
เราคิดเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเหมือนกันนะแต่เราต้องเตรียมคำตอบให้กับประชาชนแล้วสิจริงไหม
ครับ อืมอืม
จะบอกว่าเฮ้ยณ วินาทีนั้นระบบนิเวศทางการเมืองยังไม่นิ่ง
อืม
ถ้ายังไม่นิ่งก็อย่าตอบสิ ก็ตอบเหมือนที่คุณแพทองธารตอบไปคลุมเครือไปคลุมเครือมาเรื่อยๆสิ
อืม อา ไม่ต้องเปลี่ยน
ก็อย่าเปลี่ยนก็คลุมเครือไปคลุมเครือมาเรื่อยๆสิแต่นี่คืออะไรฮะสุดท้ายอยู่ดี
อืม
ถูกกดดันเหรอหรือยังไงอ่ะ ก็มาบอกว่าเราก็ไม่เอาลุงเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ครับอืม ๆ
ถูกไหม
อืม
ก็คลุมเครือไปเรื่อยๆสิ
ครับอืม
อ้าว อย่างผมตอนนั้นผมถูกถามคำถามนะผมจำได้ว่า ผมอยู่กับคุณศุภชัยใจสมุทรที่เวทีบุรีรัมย์ด้วย
ครับ อาๆ
ผมก็ยังไม่ตอบปฏิเสธการร่วมรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยเลย
ๆ ๆ อืม
แม้ครั้งนี้คือออกไปเยือนเขาด้วยนะเออใช่ไหม
<chuckles> ถึงถิ่น ถึงถิ่นเออ ๆ ๆ
มีเสียงโห่ด้วยนะบอกไปตะโกนเราไม่แน่จริงนี่หว่า
อ๋อ
เราก็ต้องยอมรับถูกไหม
เราก็ต้องชัดเจนอะของเราอาๆ
เราก็ต้องชัดเจนน่ะถูกป่ะล่ะ
ๆ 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 อืม
ถูกป่ะเราก็ต้องชัดเจนน่ะ
ครับ ๆอืม
ถูกไหมล่ะ
ๆ ๆ
คือคุณคุณถ้าคุณคลุมเครือคุณก็คลุมเครือไปตลอดสิแต่นี่คือคุณก็อยากคุณก็รู้อยู่แล้วว่าการคลุมเครือ
<chuckles>
คุณถูกปฏิเสธจากประชาชนไงแล้วคุณเลือกไงโกหกอ่ะ
อืม อา
เออพอคุณรู้ว่าการคลุมเครือมันทำให้คุณเสียคะแนน
ครับ
คุณเลือกโกหกเว้ย
อืม
ไม่ทุเรศตัวเองเหรอ
อืม อ้าว ดุเดือดช่วงท้ายจริง ๆ สุดท้ายครับ สุดท้ายคุณวิโรจน์ เอ่อ เป้าหมายที่พรรคประชาชนเคย ประกาศเอาไว้ เคยคุยเอาไว้เนี่ย ก็คือว่า ตั้งเป้าจะเป็นพรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลพรรคเดียวแหละนะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบ ถ้าผมจำไม่ผิด ณ ณ วันนี้เนี่ยยัง ยังประเมินสถานการณ์ว่าเป้าหมายยังเหมือนเดิมอยู่ไหมฮะ
ผมว่าเป้าหมายเราก็คง เราเราเราคงต้องตั้งเป้าหมายให้ท้าทายแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องพยายามตั้งตั้งตั้งใจทำงานให้ได้
อืม ครับ
ครับ
อืม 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 เพราะว่าคืออย่างเงี้ยคนก็ไปเปรียบเทียบเนาะว่าคุณทักษิณเนี่ยเคยพูดเพื่อไทยรอบหน้าเนี่ยสองร้อยแน่นอน อย่างเงี้ยเขาบอกอุ้ยคุณทักษิณยังสองร้อยเองแต่พรรคประชาชนประกาศสองร้อยเจ็ดสิบอย่างเงี้ย
มันก็เป็นเหมือนกับการตั้งเป้าเพื่อให้สสของพวกเราใช่ไหมครับทีมบริหารแล้วก็ อะไรล่ะ
ครับ
ทุกๆคนน่ะที่เป็นองคาพยพของเราทีมงานจังหวัดทุกคนน่ะตั้งใจทำงานเนาะ
อืม
คือต้องยอมรับนะฮะคือที่ การตั้งเป้าหมายสูงมันเป็นเหมือนกับ การสร้างสร้างแรงกดดันเชิงบวกให้เราขยันทำงานเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็คุยกันว่าพรรคของเราเนี่ย
อืม
ตั้งเป้าต่ำกันไปด้วยซ้ำอะ
อืม อืมอืม
ใช่ไหมครับตั้งแต่ข่าวอนาคตใหม่ก็ดีเนาะ
ครับ
ข่าว ก้าวไกลในการเลือกตั้งปีหกหกก็ดีเนาะใช่ไหมครับ
ครับ อืม
แต่ถ้าเราเชื่อว่าถ้าเรา ตั้งเป้าหมายให้สูงแต่มันไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายอย่างเดียวเพราะเพราะ
ครับ
เป้าหมายมันจะมาพร้อมกับแผนปฏิบัติการหรือ action plan ถูกไหม
ครับ
มันจะมาพร้อมกับความมุ่งมั่นตั้งใจทำแผนทำความจริงนะครับทำงานจริงๆเพื่อให้เรามุ่งสู่เป้าหมายที่เรา
อืม
ตั้งใจผมว่า เราเราต้องตั้งเป้าที่จะไปดวงจันทร์
ครับ
ต่อให้เราไปไม่ถึงเรายังคงอยู่ท่ามกลางดวงดาวอะ
อืม อื้อฮื ม คมกริบ
นะ สมมติมันอาจจะไม่ถึงสองร้อยเจ็ดสิบมันอาจจะได้สองร้อยหกสิบแปดก็ได้อะ
<laughs> โอ้โหหน้าหมันไส้กว่าเดิมตอนนี้ <laughs> อ่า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 
ถูกป่ะ ใช่ป่ะแต่มันยังอยู่ท่ามกลางดวงดาวถูกไหมถูกไหมแต่เราตั้งเป้าไงหน่อมแนมเหรอห้าสิบเหรอมันคงไม่ใช่มึงใช่ไหมครับ
<laughs> อ่าโอเคอ้าวทีนี้นิดเดียวพอดีมันมีประเด็นโซเชียลที่เป็นประเด็นละเอียดอ่อนมากๆแต่เจอคุณวิโรจน์แล้วอยากถามนิดนึงเพราะว่าในโซเชียลเนี่ยมีการเนี่ยคอมเมนต์เมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยก็ยังมีคนเมนต์อยู่เลยนะฮะเรื่องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ อืม
แล้วก็บอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยอยู่เบื้องหลังของอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่เอ่ยแล้วกันมันมันละเอียดอ่อนมีมีอะไรอยากจะพูดเรื่องนี้หน่อยไหมครับเพราะว่าเห็นเห็นคุณเพชรกรุณพลเนี่ยทวีตว่าอาจจะไปฟ้องร้องดำเนินคดีกับคนที่เผยแพร่
อ่า
fake news อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าอย่างนี้ก่อนคือไอ้เรื่องที่ข้อกล่าวหานั้นนะครับนะครับหรือการใส่ร้ายนั่นน่ะอันนี้ไม่เป็นความจริงแน่นอนที่บอกว่าเอ่อเรา
ครับ
เป็นกลุ่มเดียวกันกับผู้ก่อความไม่สงบ
ครับ
นะครับกลุ่มหนึ่งนะครับก็ถามว่าการฟ้องร้องเนี่ยเจตนาเนี่ยผมว่าที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการให้ กลุ่มบุคคลหรือว่าบุคคลที่ทำอย่างนั้นน่ะ เลิกทำ
อืม
วิธีการนี้เถอะเพราะว่า
ครับ
อะไรก็ตาม ผมยืนยันอย่างนี้นะอะไรก็ตามที่มันเป็นผลกระทบกับพรรค ตัวพรรคอย่างเดียวอะคุณไปด่าพรรคเป็นหมูหมากาไก่อะไรก็ได้นะ จะด่าเหี้ยก็ได้อะด่าไปเลย
ครับ
เราไม่ฟ้องอยู่แล้วเพราะมันเป็นผลกระทบเราเชื่อว่าเราต้องมีจิตใจที่พร้อมรับฟัง
อืม
ทุกคำพูดจากประชาชน
ครับ
แต่อะไรก็ตามที่มันเป็นผลกระทบต่อสาธารณะ
อืม
กระทบต่อความมั่นคงใช่ไหมครับ อย่างเนี้ย
อืม
ถ้าเราไม่ใช้กระบวนการทางกฎหมายในการยุติการกระทำอันเป็นเท็จแบบเนี้ย มันความเสียหายต่อสาธารณะมันสูงมากนะครับแล้วก็ลองดูแล้วกันครับข้อเรียกร้องเราคงไม่ได้เรียกร้องแบบโอ้โหแบบแบบเพื่อต้องการที่จะไป ปิดปากหรอกผมว่าข้อเรียกร้องที่สำคัญที่สุดคือ ยอมรับว่าพูดเท็จ
ครับ
แล้วก็ยอมรับให้คำมั่นว่าจะไม่ทำอย่างนี้ไม่ว่ากับพรรคประชาชนหรือกับพรรคไหนก็ตาม
อืม ครับ